พี่ ดูรถนั่นดิ ทำไมรถมันเขย่าอย่างนั้นนะพี่
เออว่ะ ตรงนี้มันที่ห้ามจอดนี่ ต่อ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะ เขียนไปสั่งด้วย เดี๋ยวพี่เข้าไปดูเอง
ครับ
คุณ คุณ
เสียงอะไรอะเฮ้ยพี่
คุณ
ผัวหนูมาทำไงดีอะ
นี่คุณมีผัวแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งมาถามอะไรตอนนี้ได้ไหม ช่วยกันคิดก่อนว่าจะทำยังไงดี
คุณ
เออ คุณเอาผ้านี้ไปบังหน้าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมออกไปเคลียร์กับตำรวจเอง มีอะไรครับคุณตำรวจครับ
นี่คุณ คุณมาจอดรถทำอะไรตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เขาห้ามจอดนะ
เออคือผมจอดแค่แป๊บเดียวเองครับ ผมแค่อยากจะสวิตกับแฟน เดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ
คุณทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ ผมต้องเขียนใบสั่ง
ได้ครับ
งั้นรออยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวผมไปเอาใบสั่งก่อน
นะคุณรีบไปเร็ว เร็วดิ
ต่อใบสั่งเสร็จยัง
เอ่อ นี่ครับ เสร็จแล้วครับพี่
ไอ้พวกนี้อะชอบทำผิดกฎหมาย เวลาโดนใบสั่ง ก็บ่นว่าเสียตังค์แย่จริง ๆ เลย
นั่นแหละครับ
คุณตำรวจครับ ผมต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยบาทน้อง จอดในที่ห้ามจอด
แล้วผมเสียที่นี่ได้ไหมครับ
ไม่ได้น้อง น้องทำผิดกฎหมาย เนี่ยใบสั่งไปเสียที่โรงพักไง
ครับ
น้องแนทน้องแนทเนี่ย หุ่นน่ากินมากเลยนะครับ
แกจะทำอะไรของแกเนี่ย
พี่ว่าน้องแนทอย่าเล่นตัวดีกว่านะ ถ้าไม่งั้นน่ะ เรื่องที่นั่นมีชู้ ถึงหูพี่ดำแน่
แกพูดบ้าอะไรของแกเนี่ย
เหรอ งั้นดูนี่
เฮ้ย แต่แกเป็นเพื่อนของผัวฉันนะ แกจะทำอย่างนี้ได้ยังไง
ฉันไม่สนหรอก ถ้าฉันอยากได้อะไรอ่ะ มันก็ต้องได้อยู่แล้ว
เฮ้ย นี่มึงทำอะไรวะ นัดคุณไม่เป็นไรใช่ไหม
รักกันมากเลยเนาะ ชู้ถึงได้ตามมาปกป้องถึงเนี่ย ได้ ขอให้พวกมึงสองตัว โชคดีนะ
นัดคุณรู้จักเขาเหรอ
คือเขาเป็นเพื่อนของผัวฉันน่ะ แล้วเขาก็รู้เรื่องทั้งหมดของเราแล้วนะ แล้วมันก็ยังมาขู่ฉันอีกด้วยว่า ให้ฉันมีอะไรกับมันน่ะ
เออ ผมว่าคุณต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ผัวคุณนะ
บอกไม่ได้ ถ้าฉันบอกผัวฉัน ผัวฉันเอาฉันตายแน่เลยอะ
งั้นเราต้องหาวิธีอื่นอะเราไปกันเถอะ
ถ้าไม่มีไอ้ชูนั่นมาช่วยนะเฮ้ยพูดแล้วยังเซ็งอยู่เลย
ต่อ พี่สั่งกาแฟรอมึงตั้งนานแล้วเนี่ยมึงไปไหนมาวะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่
เฮ้ย นี่มึงดูอะไรอยู่วะ
เออ
เฮ้ย มึงไปเอารูปนี้มาจากไหน
คือ เมื่อกี้อะพี่ ผมถ่ายโดนพอดีอะแต่ผมก็หาจังหวะจะบอกพี่แล้วนะ แต่ผมไม่รู้จะบอกไงพี่ ขอโทษด้วยนะครับ
มันกล้าสวมเขาให้กูอย่างนั้นเหรอ ไม่ปล่อยไว้แน่เราหาตัวมันให้เจอ
เออ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แถวนั้นพอดีเลยพี่
ไป ไปกับกู
พี่ดำ นั่นไงพี่
ไอ้รถคันนี้ใช่ไหม
ครับ
หน้อยมึง ลงมา ลงมา มึงลงมาเดี๋ยวนี้นะ
พี่ด
นี่นะแนทกล้าสวมเขาให้พี่อย่างนั้นเหรอ ยังพาชู้มาเอากันบนรถอีก แนททำแบบนี้กับพี่ได้ไง พี่ดีกับแนทแค่ไหน
ำเออคือนายขอโทษนะพี่ดำนายขอโทษ
ขอโทษอย่างนั้นเหรอ ฮะ มึง เร็ว เร็วทั้งคู่เลยนะมึง
หยุดนะพี่ดำ ถ้าพี่ดำไม่หยุดนายจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะพี่
ข้อหาทำร้ายร่างกายอย่างนั้นเหรอ พวกมึงเนี่ยปกป้องกันดีนี่เลวจริง
เลวงั้นเหรอ คนที่เลวอ่ะ น่าจะเป็นเพื่อนพี่มากกว่านะ
ๆ นี่เธอหมายความว่ายังไง
เฮ้ย อย่าพูดอะไรมั่วๆนะ
ก็เพื่อนพี่อ่ะ แอบถ่ายรูปฉันไว้ แล้วมาขู่ฉันว่าให้มีอะไรกับมันไง
เออ พี่ดำ ไม่จริงนะพี่ มันใส่ไรผมอะพี่ ผมน้องรักของพี่นะ ผมจะทำเรื่องอย่างว่าทำไมอะใช่ไหมพี่
ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ก็ฟังนี่สิ แกพูดบ้าอะไรของแกเนี่ย
งั้นแกก็ดูนี่ดิ
นี่ แกเป็นเพื่อนของผัวฉันนะ แกจะทำอย่างนี้ได้ยังไง
ฉันไม่สนหรอก ถ้าฉันอยากได้นะฉันก็ต้องได้อยู่แล้ว
ไป ไป
เออเออเออ
ต่อมึงนับตั้งแต่วันนี้ไป มึงไม่ใช่เพื่อนกู และไม่ใช่น้องกู มึงใส่หัวไปเลยนะ ไฟ
ครับครับ
ส่วนมึงอ่ะ ไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้าอีก มึงมันเน่า คนเน่าอยู่เวรค่ำกูไม่เอามาทำให้ชีวิตกูเน่าไปด้วยหรอก